เวทีนะคะขอเรียนเชิญคุณสมาพรคำชายผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทสยามรีเทลเดเวล็อปเมนต์จำกัดผู้บริหารศูนย์การค้า Fashion Island ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดขอเรียนเชิญค่ะ และลำดับต่อมานะคะท่านที่2ค่ะขอเรียนเชิญนะคะคุณอนิชาด่านสิริไมตรีผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดศูนย์การค้า Fashion Island ให้เกียรติขึ้นมาร่วมทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะวันนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะขอเรียนเชิญคุณสุธาเขียวสะอาดผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้เกียรติขึ้นมาร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรารอผู้บริหารทั้ง3ท่านนะคะเดี๋ยวจะอยู่ประจำตัวคัทเอาท์นะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้บริหารนะคะสับคัทเอาท์ขึ้นค่ะเพื่อเป็นสัญญาณพิธีเปิดนะคะกับกิจกรรมงานเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ 13 เดี๋ยวเรามาเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะงานเทศกาลเที่ยวงานวัดครั้งที่ 13 นะคะเที่ยวงานวัดสัมผัสตลาดยุค 60 บนถนนสายแรกของประเทศก็ได้เปิดกันเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้วันแรกนะคะมากันได้เลยจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้ 11 วันเต็มกับกิจกรรมของเรานะคะเดี๋ยวตอนนี้เรียนเชิญถ่ายรูปบนเวทีกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้